ไอทีประจำบ้านสวัสดีครับ คลิปนี้มาสั้นๆนะครับ มีสายชาร์จยี่ห้อใหม่ ยี่ห้อ HENSAWA มารีวิวให้ชมนะครับ แล้วก็ทดสอบความเร็วให้ชมด้วย ตัวนี้เป็นสาย Lightning นะครับ ความเร็วอยู่ที่ 27 วัตต์ ปกติแล้วสาย Lightning ที่เราใช้กันอยู่ทั่วไปก็จะมีหลายขนาดหลายความเร็วนะครับ โดยส่วนใหญ่ก็ที่วางขายอยู่ทุกวันนี้ก็จะประมาณ 20 วัตต์นะครับ 18-20 น้อยมากที่จะเห็น 36 แล้วก็ไม่ค่อยมี 27 นะครับ ก็จะมีบางยี่ห้อเท่านั้น ตัวนี้ราคาไม่แพง เขาวางขายในร้านค้าออนไลน์อยู่ที่ราคาลดแล้วเหลือ 84 บาท เป็น Lightning ที่ราคาถูกมากเมื่อเทียบกับสเปคก็คือ 27 วัตต์นะครับ ก็เลยสั่งมาซื้อมาใช้เองมาทดสอบแล้วก็ถือโอกาสรีวิวเอาไว้ให้ด้วยนะครับ ผมสั่งมาจากร้านค้าออนไลน์นี่นะครับ เขาเขียนไว้สเปคตามนี้ครับ 27 วัตต์ HENSAWA นะครับ เป็น USB-C to Lightning ของ iPhone นั่นเองนะครับ ตามนี้นะ ร้านค้าเดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์เอาไว้ให้ใต้คลิปนะครับ 27 วัตต์ Fast Charge มีโค้ดส่วนลดด้วย ตอนนี้ราคาอยู่ที่ 68 บาท กับสินค้าภายในหมวดนี้ ลองกดตามลิงก์ใต้คลิปเข้าไปดูได้ มีสายชาร์จที่เป็น USB-C to USB-C ด้วยนะครับ ก็มีหลายขนาดตามนี้นะครับ ผมถือโอกาสซื้อมาใช้กับ iPhone 13 Pro Max เพราะว่า iPhone 13 Pro Max เนี่ยสามารถที่จะชาร์จเร็วได้ 27 วัตต์นะครับ เท่าที่ผมหาข้อมูลมานะ ก็อยากได้เต็มๆนะครับ มาทดสอบกันว่าเขาจะสามารถชาร์จได้เร็วเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ iPhone ของผมก็แบตเตอรี่ไม่ได้สูงมาก ใช้จนเหลือ 41% นะครับ ผมก็จะใช้วิธีทดสอบการชาร์จจาก power bank ก่อนเลยนะครับ power bank ตัวนี้ก็เป็น power bank ค่อนข้างถือว่าใช้งานได้โอเคครับ คุ้มค่านะครับ ตอนนี้แบตเตอรี่อยู่ที่ 100% นะครับ ผมจะวางไว้ก่อนนะ แล้วก็ iPhone นะครับ จะลองชาร์จเลย โอเค เสียบง่ายครับ มาแล้วครับ เริ่มจ่ายไฟแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ไฟเข้าแล้วนะครับ มาดูว่าเขาจะจ่ายไฟได้เร็วเท่าไหร่นะครับ สังเกตดูตอนนี้มีการดึงไฟขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ตัวหนังสือสีแดงอยู่ที่ 14 วัตต์นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่ ให้เขาดึงไฟไปก่อนนะครับ การดึงไฟของ iPhone จะค่อยๆเป็นค่อยๆไป จะไม่ได้ดึงพรวดเลยเหมือน USB-C นะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นไป 19 วัตต์แล้วครับ 20 นะครับ 25 ครับ สามารถดึงไฟผ่านสายเส้นนี้ไปได้สูงสุดเมื่อสักครู่ 25 ครับ เดี๋ยวปล่อยเข้าไปเรื่อยๆก่อนนะครับ เท่าที่ผมสังเกตก็สามารถดึงไฟไปได้สูงสุดที่ 26 วัตต์นะครับ แต่ว่าไม่นิ่งนะ ไม่ใช่ว่าดึงไฟไปนิ่งๆ 26 นะครับ เหมือนจะแวบไปแวบมา อยู่ระหว่าง 18 วัตต์ถึง 26 วัตต์นะครับ ลองทดสอบกับหัวชาร์จครับ เมื่อสักครู่สามารถทำความเร็วได้สูงสุดอยู่ที่ประมาณ 25 วัตต์นะครับ สังเกตเมื่อสักครู่จะมี 25 วัตต์นะครับ ก็สามารถดึงได้สูงสุดประมาณ 25-26 วัตต์ ลองชาร์จ iPhone 6s Plus ดูครับ iPhone รุ่นเก่าชาร์จได้หรือเปล่านะครับ สามารถชาร์จ iPhone 6s Plus ได้ครับ ก็ปกตินะครับ เขาก็จะดึงไฟไปเรื่อยๆ ปกติแล้วก็ iPhone 6s Plus ก็ประมาณ 10 วัตต์นี่แหละครับ 2 แอมป์นะครับ ก็ถือว่าเต็มเป๊ะนะครับ ลองชาร์จหูฟังครับ โอเค ไฟเข้านะครับ ฝั่งนี้ก็ขึ้นประมาณ 0.2 แอมป์ตามนี้ครับ ก็เต็มครับ หูฟัง AirPods ปกติดึงไปประมาณ 0.2 แอมป์อยู่แล้วนะครับ AirPods เก่าครับ ก็ประมาณเกือบ 0.2 แอมป์ครับ โดยรวมนะครับก็ถือว่าสาย HENSAWA เป็นสายที่คุณภาพโอเคผ่านครับ แล้วก็ลักษณะจะเป็นสายถักดูชัดๆ ซึ่งสายถักก็คุณภาพเทียบเท่ากับ e s e c e r ที่ผมเคยรีวิวไปนะครับ เป็นยุ่นๆ แล้วก็ให้ตัวค่อนข้างดีไม่แข็งนะครับ ซึ่งก็ต้องมาดูก่อนว่าใช้ไปนานๆเนี่ยเขาจะเป็นขุยหรือเปล่า แต่เท่าที่ดูบริเวณที่หักงอง่าย อย่างเช่นตรงเนี้ยเขาทำมาให้ดีนะครับ เขาทำมายาวๆให้เลย แต่จริงๆแล้วยาวมันก็หักตรงนี้ได้อยู่ดีแหละนะครับ แต่ว่าจับถนัดมือ บริเวณนี้มีพิมพ์ตัวหนังสือมาให้ด้วย HENSAWA USB-C to Lightning นะครับ ฝั่งนี้ก็ยาวดี 27 วัตต์ ใช้งานจริงชาร์จเร็วอยู่ที่ 26 วัตต์นะครับ ก็ถือว่าโอเคผ่านครับ ราคาไม่แพง หน้าร้านอยู่ที่ประมาณ 80 กว่าบาทนะครับ คิดว่าราคาอาจจะขึ้นขึ้นลงๆแล้วแต่โปรโมชั่นนะครับ ท่านใดสนใจก็ตามลิงก์ใต้คลิปเลย คลิปนี้มาสั้นๆเพียงเท่านี้ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ